เมื่อผมไม่รู้ว่าน้องแอบเลี้ยงกุมาร กระทู้เด็ดสยองขวัญ ผมมีน้องชายแท้ๆอยู่หนึ่งคน พวกเราสนิทกันมากๆเพราะโตมาด้วยกันและอายุไม่ห่างกันมากนัก ตั้งแต่เด็กผมกับน้องไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไม่กลัวผี และไม่เคยเจอผีเลย น้องรู้ว่าผมแอนตี้เรื่องงมงายมากๆจนตอนนี้ผมอายุ35ปีน้องอายุ33พวกเราทำงานคนละจังหวัด น้องเป็นเจ้าของธุรกิจเปิดร้านขายของอยู่ที่จังหวัดแพร่ ส่วนผมทำงานฟรีแลนซ์อยู่กับพ่อแม่ที่บ้านเพราะจะได้ดูแลพ่อแม่ไปด้วยและทำงานไปด้วย แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งผมต้องไปทำงานให้ลูกค้าที่แพร่ ผมจึงได้มีโอกาสแวะไปหาน้องและได้นอนพักที่บ้านน้องเป็นเวลาเกือบๆ3อาทิตย์ บ้านของน้องเป็นบ้าน2ชั้น2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขก และมีอีก1ห้องเล็กที่ผมไม่ทันสังเกตเห็นในตอนแรก ตั้งแต่มานอนพักที่บ้านน้องผมไม่เคยนอนหลับเต็มอิ่มเลย ในช่วง1อาทิตย์แรกผมจะต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกในทุกๆวันเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินรอบห้องเดินรอบบ้านในทุกๆคืน ตอนนั้นผมคิดในใจ หูคงแว่วไปเองแหละไม่มีอะไรหรอก แต่ยิ่งได้ยินทุกวันและเสียงดังเวลาซ้ำๆเดิมๆมันทำให้ผมเริ่มตังหงิดใจแปลกๆแต่ด้วยความที่ผมไม่เชื่อเรื่องผี และคิดว่า น้องก็คงไม่สนใจเรื่องพวกนี้เช่นเดียวกัน ผมจึงคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของน้องหรือแฟนของน้องนี่แหละที่เดินไปเดินมา ผมไม่ได้ถามน้องเพราะด้วยความเกรงใจ และนี่ก็ไม่ใช่บ้านของผมด้วย หลังจากนั้นเหมือนอาการมันหนักขึ้นเรื่อยๆผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาในรอบแรกตอนเที่ยงคืนของทุกวัน และจะสะดุ้งตื่นอีกครั้งตอนตี 3เพราะผมฝันเห็นเด็กคนหนึ่งใส่ชุดทหารสีเขียวลายพรางบนหัวมัดหนึ่งจุก วิ่งเข้ามาจับมือกอดแข้งกอดขาของผมและถามผมว่า น้าเล่นกับหนูหน่อยสิ ในฝันผมตอบกลับเด็กคนนั้นไป ไม่เล่นน้าไม่ว่างน้าจะทำงาน จากเด็กน่ารักน่ารักผิวขาวใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ตอนนี้เด็กคนนั้นตัวสีดำสนิท ใบหน้าบูดเบี้ยวไปด้วยความโกรธจัดร่างกายขยายใหญ่โตพุ่งตรงเข้ามาบีบคอของผมเอาไว้แน่น ในฝันผมหายใจไม่ออกจวนตาย ทำให้ผมสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยอาการขาดอากาศหายใจ แต่เมื่อผมตื่นขึ้นมาผมกลับขยับตัวไม่ได้ดังตั้งใจ ผมเห็นผมได้ยินเสียงรอบตัวทุกอย่าง ภาพที่ผมเห็นตรงหน้ามันคือความจริง ผมเห็นเด็กตัวเล็กใส่ชุดทหารใบหน้าดุดันเหมือนในฝันยืนอยู่ปลายเตียงชี้มือมาทางผมพร้อมกับพูดว่า ออกไปจากบ้านกู ผมพยายามขยับพยายามจะพูดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว เด็กในชุดทหารยืนจ้องเขม็งก่อนจะพูดขึ้น กูเตือนมึงละนะ และเด็กคนนั้นค่อยๆเลือนหายไป ผมเด้งตัวลุกจากที่นอนหอบหายใจเฮือกใหญ่ ผมรู้สึกเจ็บที่ต้นคอไปหมด ผมเดินไปเปิดไฟในห้องน้ำเพื่อส่องกระจกดู ปรากฏว่าที่ต้นคอของผมมีรอยช้ำเป็นลักษณะนิ้วมือของคนครบทั้ง10นิ้ว ตอนนั้นผมคิดแค่เพียงว่าผมฝันร้ายคงจะละเมอไปเองแหละ และที่สำคัญที่สุดผมกลัวเสียฟอร์ม เจอวันสองวันแรกผมยังพอทนได้แต่นี่ผมเจอทุกวันมาเกือบ1อาทิตย์ได้ยินทั้งเสียงได้ทั้งฝันเห็นผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน ผมจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้น้องฟัง เมื่อน้องได้ฟังก็ยิ้มแหยงๆพาผมเดินเข้าไปในห้องเล็กๆห้องหนึ่งที่ผมไม่ทันสังเกตเห็นในตอนแรก ภายในห้องมีรูปปั้นกุมารอยู่ตนหนึ่งทรงผมหนึ่งจุก และที่สำคัญที่สุด ใส่ชุดทหารสีเขียวยืนอยู่บนหิ้งบูชาที่เต็มไปด้วยขนมและของเล่น โอเค ผมรู้เรื่อง ผมพอจะเดาสาเหตุของเรื่องทั้งหมดได้แล้ว และผมก็คิดวิธีแก้เผ็ดกุมารตนนี้ได้แล้วเช่นกัน <laughs> ตอนที่น้องไม่อยู่บ้านผมได้แอบเข้าไปในห้องกุมารของน้องพร้อมกับคำด่าสารพัดเท่าที่ผมจะคิดได้ และก่อนจะออกจากห้องผมได้ขู่กุมารทองตนนั้นเอาไว้ ถ้าคืนนี้มึงมาหากูอีกนะ กูจะทุบทิ้งให้หมด เดี๋ยวมึงเจอ ต่อจากนั้นผมอยู่บ้านน้องต่อเกือบ1อาทิตย์ เพราะยังทำงานกับลูกค้าไม่เสร็จ แต่ที่น่าแปลกมากๆ ตั้งแต่วันที่ผมไปขู่กุมารผมไม่เจอเรื่องอะไรอีกเลยทั้งที่ก่อนหน้านั้นผมเจอในทุกๆคืน ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องสยองเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณที่มาจากคุณต้น กระทู้เด็ดสยองขวัญ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ